สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยพาทุกคนมาติดตามผลงานของคุณพี่
สมบัติสุวรรณไพรัตน์
ค่ะ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะพี่
เจ็ดสิบสองทับสองหมู่ห้าตำบลกกพระ อำเภอกกพระจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ พี่แจ๋วเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลุงโลดกับเอกไคโตพัทนะคะ พี่แจ๋วฉีดไปกี่ครั้งคะเนี่ย
สี่ครั้ง
สี่ครั้งข้าวพันธุ์อะไรคะพี่
กขห้าเจ็ด
กขห้าเจ็ดฉีดไปสี่ครั้งเนาะ ทั้งหมดนี่กี่ไร่คะพี่
ทั้งหมดสิบแปดไร่
สิบแปดไร่ พี่แจ๋วใส่ปุ๋ยทางดินไปกี่ลูกคะ
ใส่ปุ๋ยทางดินไปเก้าลูก
เก้าลูก
ใช่
ยันเกี่ยวไว้เหรอพี่
ใช่
สิบแปดไร่ใส่ปุ๋ยเก้าลูก
เก้าลูกแล้วก็ใส่ครั้งเดียวเอง <chuckles>
จริงเหรอคะโอ้โห สุดยอด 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 พี่ พี่แจ๋ว ปุ๋ยสูตรอะไรที่พี่แจ๋วใช้
สิบหกแปดแปด
สิบหกแปดแปด ของของยี่ห้ออะไรโฆษณาให้เขา เพราะว่าฉีด
จอมพลัง
จอมพลังใช่ไหมอุ้ยดีเนาะ
ใช่
ฉีด ฉีดสี่ครั้งใส่ปุ๋ยครั้งนึง
ใช่
แล้วได้ขนาดนี้นะคะ ปุ๋ยก็ใส่ไปแค่เก้า เก้า
เก้าลูก <chuckles>
เก้าลูก
ไม่ทันอ่ะ ใส่ได้แค่เก้าลูก
ลูก ลูกละเท่าไหร่คะของเขาเนี่ย
พันกว่าบาทนี่
พันกว่าบาท แต่ว่าคุ้มเนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ ทุกปีมันจะใส่มากกว่า
ปกติเนี่ย ถ้าสิบแปดไร่เขาจะใส่ไร่ละลูกเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่
แต่ของพี่ประหยัดไปเก้า เก้ากระสอบ
ใช่
เพราะว่าเขาจะไร่ละลูกเนาะ เก้า เก้า เก้าลูก ก็ตกหมื่นกว่าบาทเลยนะพี่ที่ประหยัดไปเนาะ
ใช่
ชุดเนี้ยของพี่แจ๋วอะสองพันห้าฉีดไปสี่ครั้ง พี่แจ๋ว แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเก้ากระสอบ พี่แจ๋วว่าคุ้มไหม
มันก็คุ้ม <chuckles>
คุ้มเนาะพี่เนาะ สอง สองพันห้านี่สำหรับพี่พี่ว่าแพงไหม
ไม่แพงนะ
เหลือไหมพี่ สองพันห้าเนี่ยแปลงเนี้ย หรือว่าหมดพอดีคะ
พี่ใช้หมด
หมดพอดีเลยใช่ไหมคะ
ใช้ใช้หมด แต่ว่ายาซองยังอยู่
ยายาผงยังอยู่เนาะ
ยังยายาผงยังอยู่แต่ยาน้ำเนี่ย
อืม อันนี้สังเกตเม็ดนะคะน้อยเอาเม็ดมาให้ดู เม็ดฉ่ำสวย ข้าวพันห้าเจ็ดนะพี่เนาะ
นี้เก้าสิบเจ็ดวัน
เก้าสิบเจ็ดวันวันนี้ ยังไม่ได้นัดรถเกี่ยวใช่ไหมพี่
ยังยัง
โอ้ แต่ว่ามีคนจองแล้วที่แน่ๆใช่ไหม <laughs> มีมีคนมาชมถึงแปลงนาแล้วก็มีคนจะมาซื้อแล้วเนาะ
มี ซื้อไปสีขาย
อืม สวย สวยงามมากๆ มีแต่หูเงินทั้งนั้นเลยนะพี่เนาะ โชว์รวงด้วย
<chuckles>
สวย อันนี้พี่แจ๋วหว่านวันที่เท่าไหร่คะพี่
ดำที่ดำวันที่หก
ดำวันที่หก
ธันวา
หกธันวาเนาะ วันนี้วันที่สิบ สิบห้าป่ะพี่ วันนี้วันที่สิบห้ามีนา
สิบห้ามีนา
วันนี้วันที่สิบห้ามีนานะคะ สิบหกธันวา วันนี้วันที่สิบห้ามีนานะคะ ทุกคน คือมันผ่าหนาวด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่
ผ่านหนาวผ่านร้อนนะคะ คือบางเจ้าถ้าฮอร์โมนไม่ดี บำรุงไม่ดีนี่ เป็นไวรัสเป็นแถวนะพี่ ใบใบด่างเม็ดด่างนะ ตอนเนี้ย อันนี้สวยค่ะสวย
ฉีดตัวนี้ไปไม่ปีนี้ไม่มีหนอนม้วนใบกวนเลย
เหรอคะพี่
ไม่มีไม่มีสักจุดหนึ่งทุ่งธรรมดาถ้าเป็นร่มชายร่มโน้นอะนะจะมี
ปกติจะมี แต่แต่อันนี้ไม่มี
ใช่แต่ปีนี้ไม่มี
โอ้โห แล้วแล้วใบของเขาจะเรียวตั้งสวยเนาะพี่เนาะ
สวย
พี่แจ๋วประทับใจไหม
ประทับใจมากเลย
<laughs> ถ้ามีมีคนไม่เชื่อที่โทรมาถามได้ไหมคะพี่
ได้
ค่ะ เบอร์โทรเบอร์อะไรคะพี่
ศูนย์เก้าสี่สองแปดสามศูนย์สองสี่เจ็ด
ค่ะ อีกรอบค่ะพี่
ศูนย์เก้าสี่สองแปดสามศูนย์สองสี่เจ็ด
ค่ะ พี่แจ๋วคนสวยของเรานะคะ เห็นว่าผู้ใหญ่ยุ่งก็เอาไปใช้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็คือคนผ่านไปผ่านมานี่หลายคนเลยมั้งพี่ที่ถามอะ
ใช่เขาก็ถามอยู่
อืม ว่าใช้อะไรใช่ไหม เราได้แนะนำไหมว่าใช้ของหนูอะ
บอกอยู่
โอเค <laughs> น่ารักที่สุดค่ะ
<laughs> มีลูกค้ามาจองอยู่สองสามรายแล้ว
ก็คือเห็นเมื่อกี้เห็นแฟนพี่ถามน้อย ดีๆอย่างนี้จะขึ้นราคาไหมหนูบอกไม่ขึ้นพี่ ราคานี้ ยาวเลยพี่ราคาแบบสองพันห้านี่แบบว่า ราคาไหนราคานั้นไม่ไม่มีการขึ้น แต่ก็คือลูกค้าจองหลายรายแล้วใช่ไหมพี่
ใช่
ขอบคุณพี่แจ๋วที่แนะนำให้ค่ะ
เขาไม่ค่อยเปิดใจนะน่ะแต่ใช้มากี่คราวแล้วนะสี่คราวแล้ว <laughs>
อดทนไม่ไหวแล้ว <laughs> อดทนไม่ไหวแล้วก็เลยใช้ตามเนาะพี่เนาะ
ใช่
ค่ะ สวยค่ะทุกคนดู
ใส่ได้นะด้านนู้น
นานาผู้ใหญ่ยุ่งอยู่ตรงไหนคะ
เนี่ยเลยไปหน่อยหน่อย
อืมสวยสวยสวย
บอกตอนสุดท้ายบอกให้อัดตัวนี้เข้าไป
ค่ะ
ให้อัดตัวนี้บำรุงเม็ดเต็มของเขายังใช้ตัวเก่าอยู่ไอ้
ตัวขวดแก้วแล้วพี่แจ๋วได้บอกไหมว่ามันคือตัวเดียวกัน
บอกแต่ว่าตัวนี้มันจะ
บอก ข้นกว่า มันจะข้นๆเหนียว
น้ำหนักมันจะเออคุณภาพมันมันขวดมันจะใหญ่กว่า
ๆแล้วคุณภาพก็แรงกว่า เพราะว่าเราเราเราแบบใส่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 หัวชาร์จเชื้อในปริมาณเท่ากัน แต่ว่าเราให้ลูกค้าใส่เยอะขึ้น
มัน มันจะมีของอีกเจ้าที่เขาเอาไปฉีดอยู่นะ
อืมเป็นยังไง
ไปดูไปดูไปดูไหมไปถ่ายดูไหม
ไปค่ะ ไปพี่ สวยเนอะเงินทั้งนั้นค่ะทุกคน เงิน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 
ไปก็ได้นะเดินรอบไปนู่น
<laughs>
แต่จะร้อนหน่อยเดิน
โอ้ด้วยความยินดีเลย น้อยสู้ร้อนอยู่แล้ว
พี่แจ๋วครับตอนที่พี่แจ๋วฉีดรอบแรกนี่ข้าวได้อายุได้ประมาณกี่วันครับพี่
ที่ฉีดรอบแรกเลยคุมเลนน่ะ
คุมเลน
อืม
ฉีดคุมเลน
อืมแล้วก็พอรอบสองนี่ช่วงข้าวประมาณได้กี่วันแล้วครับ
ข้าวประมาณได้สักสิบวันได้อะ
อืมก็คือมีโผล่ขึ้นมาแล้ว
ปักดำไปประมาณสิบวันแล้วมันข้าวมันแตกกองพี่ก็เลย
ครับ
อืม
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยพอมาใส่ปุ๋ยรู้ว่าพอช่วงที่จะมาใส่ปุ๋ยนะคือข้าวมันต้นกลมแล้วอะ
ค่ะ
พี่ไม่ค่อยได้ออกมาดูเนาะ
จ้ะ
พอต้นกลมแล้วพี่ก็เลยเร่งให้ใส่ปุ๋ยพอใส่ปุ๋ยไป
อืม
ไปสามวันแล้วมั้งแล้วพี่ก็มาฉีดฮอร์โมนตัวเนี้ย
อืมค่ะพี่ แล้วก็ออกระยะแบบนี้
ข้าวออกพลึบเลยตกใจเลยวันเดียวไม่ได้มานา
<laughs>
ออกแบบตกใจอ่ะพี่เขาก็เลยว่าเราไปไปดูหนูไปดูข้าวหน่อยสิ
สวย ค่ะ
จะใส่ปุ๋ยรอบสองไหมบอกโอ้ถ้าออกอย่างนี้ไม่ใส่แล้ว
อืม
พี่ก็ว่าอย่างนี้
ใช่
ก็เลยมาอัด น่ะตอน ตอนข้าวออกไอ้ลายไม่ไอ้ลายไม่
ลายไม่รวง
เกสรร่วงแล้วอ่ะพี่ก็มาใส่ตัวเนี้ย
ค่ะเต่งๆเนาะ สวยสวยเม็ดใสเนาะ
เออแล้วตอนที่พี่ฉีดตอนข้าวเล็กเนี่ยมันมันเขียวมันเป็นยังไงไหมครับพี่ผลงาน
มันจะเขียวตลอดใครก็ว่าใส่ปุ๋ยแล้วเหรอใส่ปุ๋ยแล้วเหรอใกล้ผ่านไปผ่านมาก็ถามใส่ปุ๋ยแล้วเหรอข้าวเขียว
<laughs> คือไม่เห็นมานานสักที แต่ทำไมข้าวเขียวใช่ไหม
บอก ใช่บอกยังไม่ได้ใส่เลยว่างี้เพราะว่า
อืม
มันเขียวอยู่ไงแล้วเรามาเดินดูแล้วมันข้าวเออข้าวมันก็แตกกอนะ
ค่ะ
ก็เลย รอรอจนจะยี่สิบวันจะใส่ก็พอแต่ปีนี้ข้าวออกไวมาก ยังไม่สองเดือนเลยอ่ะ
ออกไวใช่ไหมคะพี่
ใช่ข้าวต้นท้องกลมแล้วตกใจ
ค่ะ งามมาก
ครับพี่แล้วก็อย่างที่เขาบอกที่เขาบอกกันว่าใช้ตัวนี้แล้วมันเขียวใบตั้งเนี่ยมันใบตั้งจริงไหมครับ
จริงค่ะจริง
นี่มีหลักฐานนะคะเดียวตั้ง
จริง อืมใส่ได้เลย
แล้วเขาบอกว่าต้นมันจะแข็งด้วย
ใช่ตอนที่ ที่สลัดเกสรแล้วพี่มาฉีดฮอร์โมนนะนะ
ค่ะ
ไข่ก็วันล้มแน่แล้ววันวันคืนนั้นอะลมแรงมาก
อ่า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 
ก็บอกต้องล้มแน่เช้ามาก็ข้าวตั้งเด็
รีบรีบรีบมานานเลยมั้งพี่แจ๋วอะ
ใช่ ลมพัดแรงเช้ามาแต่เช้ามืดเลยมาดูข้าวไง
<laughs> เออเออ ค่ะ
พวกก็บอกล้มแน่ฉีดยาไปด้วยอ่ะ
อืมอืม ที่ไหนได้ไม่ล้มนะคะทุกคน
แต่ก็ไม่ ไม่ล้มอันนี้มันจะเป็นข้าวซ่อมเนี่ยที่เขียว
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเป็นข้าวพร้อมกันเนี่ยก็คือคงจะเหลือง
อืม
เหลืองสวย
พร้อมกันนะเนาะพี่เนาะ
แต่ไอความเสียดายไงธรรมดาเนี่ยมันจะเว้นอย่างนี้เลยเนี่ยว่าดำอ่ะ
อืม อืม
พี่เมื่อวานที่พี่เสียดายพี่ก็แซมเป็นแถว
อด อด อดไม่ไหว <laughs> อันนี้เป็นข้าวซ่อมนะคะ
อืม
ใช่
เนี่ยพี่แจ๋วรุ่นหลังๆอะน้อยรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้กันเยอะ
ใช่ที่ที่ออกทีหลังเนี่ยมันเป็นช่วงช่วงกับหมอกกับฝุ่นอะไรอ่ะ
ใช่ คือคือข้าวอะสังเกตนะคะ ต่างกันไม่เท่าไหร่เนาะแต่ว่าจังหวะไม่ได้มันก็มีผลเนาะพี่แจ๋วเนาะเพราะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีรุ่นหลังๆเนี่ยก็คือเป็นเม็ดด่าง
อืมอันนี้คือ
ใช่ทีหลังเนี่ย
ช่วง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 อายุสำคัญนะคะ
รุ่นแรก อันนี้คือรุ่นแรก
อันนี้มันจะเป็นข้าวไอ้นั้นเนี่ยข้าวแปะแปดห้า
อืมอุ้ยแปดห้าเป็น
เขาให้ใช่เพราะให้พี่มาสิบมันกล้าเหลือคา แบงก้าเขาเขาให้มาสิบ
ค่ะ
สิบสองถาดหรือสิบสามถาดอะไรเนี่ย ให้พี่ก็เอามีที่ซ่อม
อืมอืม
เจ็บแดมแจมไป
แต่ถ้าไปดูหนูไม่ซ่อมแล้วแบบเนี้ย
ก็นี่ไงเนี่ยเห็นไหมแล้วเนี่ยแล้วมันก็คนละรุ่นเลยเนี่ยเนี่ย
<laughs> ใจดี โอ๊ย ใช่
เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
จะพาให้เขียวไง
อืม ลูกลูก น้องน้องคนที่อ้วนอ้วนดำๆ
อ่า ทำไม
เขาเขาที่เสียชีวิตเหรอคะ
อ๋อ ไอ อะไรนะดีเจนะ
จ้าจ้า
ใช่
ตอนนี้ทำนาสบายแล้วพี่นะ
ใช่เลยพี่ มาเดี๋ยวนี้พี่เงินถึงยาถึงปุ๋ยถึง
รอเก็บผลผลิตอย่างเดียว
ใช่ ต้องมาวัดกันดูตอนเกี่ยว
เออเดี๋ยวเล่าสู่กันฟัง แปลงนี้พี่เคยได้เยอะสูงสุดเท่าไหร่พี่
ยี่สิบหกเกียนห้าสิบเก้าถัง
ยี่สิบหกเกียนห้าสิบเก้าถังกี่ไร่นะพี่
สิบแปดไร่
โอ้โห ตอนนั้นข้าวพันธุ์อะไรพี่
ก็ขอสี่เก้า
สี่ค่ะสี่เก้า อีรุ่นที่ผ่านมาป่ะพี่ใช่ไหม
เกิน
ละละปีห้าเก้าอ่ะ
ปีห้าเก้าใช่ไหม
ที่พี่ทำ
สุดยอด
เกินมาแปดเกวียนก็กว่า
ใช่
สุดยอดสุดยอดเซียนเซียนทำนานะ
อีกหนึ่งธุรกิจที่พี่แจ๋วนอกจากทำนาเนี่ยพี่แจ๋วทำอะไรอยู่ครับพี่
เลี้ยงหมาฟาร์ม <laughs> ทำฟาร์มหมา
อ่า
ทำฟาร์มหมาขาย
โอเค
ไซบีเรียน
ไซบีเรียนก็คือว่าพี่มีพันธุ์หมาพันธุ์หมาไซบีเรียนใช่ไหมครับ
ใช่พี่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืมโอเคครับ
แล้วแล้วแล้วเอ่อชื่อเพจชื่ออะไรพี่
ใช่ครับ
ลัคกี้คิงดอม
Lucky Kingdom นะคะ
Lucky Kingdom โอเคใครสนใจ
มา
เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วผมก็จะขึ้นโชว์ไว้ให้คือสมัยนี้ก็เราต้องหาหลายๆทางนะครับ
ใช
นี่แล้วแล้วที่ยังไม่ธรรมดานะคะลูกชายพี่แจ๋วนะคะลูกชายพี่แจ๋วมีแฟรนไชส์เอ่อ
่ <laughs>
เอ่อโตเกียวยักษ์นะคะ โตเกียวยักษ์นายเจนะคะก็คือลูกชายเขาเป็นเป็นคนคิดสูตรแล้วก็ขายแฟรนไชส์ด้วยนะคะเผื่อใครอยากได้อาชีพเสริม โทรมาหาพี่แจ๋วได้ไหมคะ เบอร์โทรอีกรอบพี่
ได้ค่ะ ศูนย์เก้าสี่สองแปดสามศูนย์สองสี่เจ็ด
ค่ะ
หากเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่แบบ
ขนาด
มองหาอาชีพ
ค่ะ
เสริมนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าเรายึดอยู่กับอันนี้กับทำนาอย่างเดียวมันก็
ไม่พอ
บางครั้งมันก็อาจจะไม่พอค่าใช้จ่ายในบ้าน
แต่ครอบ แต่ครอบครัวพี่แจ๋วว่าเป็นครอบครัวที่มีมีสตังค์แล้วแต่ก็คือรักในอาชีพนี้แล้วก็
ใช่ฮะ ใช่ครับ
คือสามสามธุรกิจนั้นใช่ไหมคะที่พี่แจ๋วทำอยู่ก็
สนใจข้อมูลเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้นะครับมาสอบถามพี่แจ๋วได้เลยครับผม
ได้ยินดีเลยค่ะ
ได้ฮะ
ที่ฉีดอะฉีดสี่ครั้งอะฉีดฮอร์โมนนะ ฉีดกับตัวเนี้ย ก็จะมี มีมีตัวแมลงสิงอะไรมั่งอะไรยาตัวเนี้ยกัน
กันได้
ใช่
แมงสิงก็ไม่มากวนนะพี่นะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ นนี่มาเดินรอบนาเลยค่ะ
โดนตั้งแต่นู้นนะครับ
<laughs> แต่ว่าน้อยไม่เหนื่อยนะ น้อยชื่นใจ เห็นข้าวสวยๆแล้วก็ชื่นใจ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ไม่เหนื่อย
แล้วเช็ดอะไร
<laughs> เหงื่อแดดร้อน
<laughs> ไม่เหนื่อยเลย
<laughs> ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อย แต่ว่าเห็นรวงก็ชื่นใจ น้อยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาดูข้าวพี่แจ๋วเนาะ แล้วก็พี่แจ๋วนี่ขนาดเขาทำงานตั้งหลายอย่างนะคะ ที่บ้านเขาทำธุรกิจ คือพี่เขาไม่ ไม่ใช่ว่าทำนาอย่างเดียว แล้วมีเวลาให้เขาอย่างเดียวนะคะ พี่เขาในแต่ละวันก็คือพี่เขาอะทำงานเยอะมาก แต่ว่าพี่เขาก็จัดสรรเวลามาดูข้าว แล้วก็ทำข้าวได้สวยอย่างนี้นะคะ ก็คือใครที่อยากทำการเกษตรเนาะ แล้วก็ทำงานประจำอะ เราทำได้ค่ะ เราพยายามจัดเวลาแล้วก็หาเวลาให้สิ่งที่เรารักแล้วก็อยากทำค่ะ แล้วผลงานที่เราทำด้วยใจอะ มันก็จะได้ออกมาดีแบบนี้ค่ะทุกคน สวย ครอบครัวพี่แจ๋วนะคะ เป็นครอบครัวที่ถือว่าร่ำรวยแล้ว แต่พี่แจ๋วเขาก็ยังคงทำนาอยู่นะคะ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ย ไม่ใช่ว่าพี่แจ๋วเขาจะว่างแล้วก็ค่อยมาทำนานะคะ ไม่ใช่ พี่แจ๋วก็คือที่บ้านเขาทำแฟรนไชส์ด้วย แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงมีมีฟาร์มเลี้ยงน้องน้องหมาด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อทำข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆค่ะทุกคน น้อยอยากให้ทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนใช้พี่แจ๋วเป็นแรงบันดาลใจเนาะ เผื่อใครกำลังหมดไฟ คนคนนึงอะค่ะ สามารถทำงานได้หลายๆอย่างมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราอยากจะทำมันจริงหรือเปล่า อยากจะเอาจริงหรือเปล่า ถ้าอยากจะทำอย่ารอค่ะ ลุกขึ้นมาทำเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เราจะเสียใจมากๆ ถ้าเวลาผ่านไปแล้วเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจค่ะ แบบนี้นะคะ น้อยมีคำสอนประจำใจของน้อยเลยนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดลานสัก
พระครูอุทัยสุตกิจครับ
ค่ะ พระครูอุทัยสุตกิจนะคะ คือเจ้าอาวาสวัดลานสักสอนน้อยเสมอว่าลูกตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ นั่นแปลว่าเรายังมีความหวังนะคะ เรายังทำมันได้ทุกวันนะคะ เริ่มค่ะ อยากทำอะไรทำเลย